เจอกันอีกแล้วกับ อิหยังวะ React วันนี้นะคะเราก็จะมา React ซีรีส์เรื่อง Don't Say No เมื่อหัวใจใกล้กันนะคะ ก็คือจะเป็น อ่าซีรีส์เรื่องแยกของ เฟียสกับเลโอเนาะซึ่งมันเป็นอ่าช่วงของอะไรนะ Seven Years of Love TharnType The Series นั่นเองนะคะ โอ้กูก็เก่งเนาะพูดชื่อเขากลับหลัง แต่พิเศษไปกว่านั้นนะคะ วันนี้เราได้ gift set ของขวัญจากทีมงาน MeMindY นะคะทุกคน นี่ ฉันรอมาหลายวันมาก ทางทีมงานเขาก็ได้ติดต่อผ่าน ไอ จี เนาะ direct ข้อความมาว่าจะมี gift set ส่งมาให้อ่ะแต่ก่อนที่เราจะไปแกะของขวัญนนั้น เราจะต้องไปทำการ React ตัวที teaser ก่อนว่า trailer ที่ออกมา ซึ่งมีความยาวแค่ สี่สิบเจ็ด วิแม่เจ้าคุณโว้ย สี่สิบเจ็ด วิเองคุณพี่ แต่ก่อนอื่นอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับช่องเอียงว่าเวอร์ชันหนึ่ง ช่องเอียงว่าเวอร์ชันสอง และก็ช่องเอียงอีก แล้วก็อย่าลืมนะคะ ฝากให้กำลังใจหนูภัยของเราด้วยเนาะ ตอนนี้นางก็ทำการ React ไปแล้ว สอง อี พี อย่าลืมไปติดตาม แล้วก็คอมเมนต์ให้กำลังใจนางด้วยนะจ๊ะ ไป เมื่อกดไลค์กดแชร์เรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเราจะไปดู trailer ของซีรีส์เรื่องนี้กัน แต่อย่างงนะ เออ ฉันถ่ายไว้ก่อนหน้านี้แล้ว เจอกันอีกแล้วกับเอียงวะ React ใน อี พี นี้นะจ๊ะ ไม่ใช่ใน อี พี สิ ในคลิปนี้ เออ เราจะมา React Trailer ของ Don't อะไรนะ เดี๋ยวนะ นึกชื่อก่อน Don't Say No the Series เออ Don't Don't Say No the Series เมื่อหัวใจใกล้กัน เป็นเพลงไหน การบ้านไม่ค่อยทำนะกูเนี่ย <laughs> ก็คือมันเป็นซีรีส์ที่เป็นภาคของ เฟียสกับเลโอ ซึ่งมันเป็น เขาเอ่ยว่าเป็นจักรวาลอะของ TharnType The Series อะซึ่งจักรวาลมันจะมีอยู่สามจักรวาลใช่ไหม ถ้านับจักรวาลนี้ด้วยก็คือบังเอิญรัก TharnType The Series หนึ่ง TharnType The Series สอง แล้วก็จักรวาลที่กำลังจะเกิดขึ้นก็คือ ของเฟียสและเลโอ เออ เมื่อหัวใจใกล้กันเนาะ คือในตัวเนื้อหาก็คือจะเป็นเหมือนกับว่า ถ้าใครได้ดู TharnType The Series ในซีซั่นสองอะ จะเห็น จะเห็นเลยว่าตัวเฟียสกับตัวเลโอก็คือเขามีบทบาทมากอยู่นะ แต่เพียงแต่ว่ายังไม่ถูกขยายความออกมา เออ เข้าใจไหม แล้วทีเนี้ยมัน พอมันมาเป็นซีรีส์อ่ะ มันจะได้เห็นมุมมองอีกมุมมองหนึ่งของเขาเนาะ ที่ตอนนี้เขาเป็นแฟนกันแล้ว แต่ก่อนที่เขามาเป็นแฟนเธอ มองยังไงอ่ะ มีเพื่อน หลังจากเป็นเพื่อนเสร็จอ่ะ ก็มาเป็นแฟน เอ๊ะ มันสิเป็นจังไหนวะ เข้าใจปะ และที่ดีไปกว่านั้นนะคะ แล้วเป็นเรื่องที่ตัวเองก็ไม่คิดไม่ฝันเหมือนกันเนาะ ทางทีมงานของ MeMindY จำกัดเนี่ย เขา อ่า inbox direct message มาทาง ไอ จี เนาะ แล้วก็ก็ส่งเมลมาด้วย แต่ว่าไอเนี้ยเพิ่งได้เข้าไปเช็คดู เขาเขาขอที่อยู่ เพื่อที่จะส่ง box set เออ gift set นะ gift set ของซีรีส์เรื่องนี้มาให้กับช่องของเรา ต้อง ต้องขอบคุณพี่ๆทีมงานมากๆเลยนะคะ ที่แบบ เออ เห็น เห็นช่องน้อยๆของเขาแหม เข้าใจว่า เรารู้สึกปลื้มใจเนาะ เออ อย่างน้อยก็มีแบบ เห็นช่องเล็กๆ ถึงแม้ว่าเราจะตัวใหญ่เท่าควายก็ตามเนาะ <laughs> โอเค เราจะไม่พูดพร่ำทำเพลงแล้ว เพราะว่าตัวของ ตัวของซีรีส์รู้สึกว่ามันมี สี่สิบห้า วินาที อืม สี่สิบห้า วินาทีก็คือรู้สึกว่าซีรีส์จะ on air ประมาณช่วงเดือนสิงหา อืม ประมาณนั้นนะ ประมาณต้นเดือนสิงหาที่ว่าพี่ๆเขา เขาบอกมาใน ใน อ่า direct message อะ ประมาณสิงหา แล้วก็ เอ่อ จะ on air แบบ on air สดก็คือช่องวัน แล้วก็จะย้อนหลังก็คือ ไลน์ ที วี เนาะ โอเค แต่ก่อนอื่นอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับช่องเอียงว่าเวอร์ชันหนึ่ง ช่องเอียงว่าเวอร์ชันสอง และก็ช่องเอียงอีก อย่าลืมไปกดให้ช่องเอียงอีกให้ถึง หนึ่งพัน Subscribe เพื่อสร้างรายได้ด้วยนะคะทุกคน ตอนนี้ สิบหก คนแล้วค่ะ เก๋บอพอหัวซีลงคลิปอย่างคือกัน สามารถคอมเมนต์ได้นะคะ อยากให้มีคอนเทนต์อะไร อยากให้ทำอะไรบอกได้เนาะ โอเค ฉันบอกมันโดนแล้ว สามนาทีแล้ว เดี๋ยวเขาจะกดข้าม ไปดูตัวอย่าง trailer ของ เฟียสเลโอกันเลยค่ะ เมื่อหัวใจค่ะ ชัดเจน
กูเป็นแฟนมันแล้ว
ไอ้เฟียสเป็นแฟนกูแล้ว
เราเป็นแฟนกัน
หลังจากนี้
เป็นแฟนกันแล้วต้องทำไงต่อวะ
เป็นแฟนกันแล้วต้องทำไงต่อวะ เป็นเพื่อนกันมายี่สิบปี ใครจะไปรู้วะ ต้องทำตัวไงตอนเป็นแฟนกันนะ
อุ๊ย
ตื่นได้แล้วครับ
เมื่อกี้มึงพูดว่าอะไรนะ
ตื่นได้แล้วไง
ไม่ดิ มึงพูดว่าตื่นได้แล้ว ครับเหรอ
อืม ตื่นได้แล้วครับเฟียส
เออ <laughs> ไปละ
กูเพิ่งรู้ว่าว่ามึงมีหลายแบบ
เชี่ย
จบไปแล้วเนาะสำหรับ trailer ที่เราดูไปเมื่อกี้ คือเอาจริงๆไหมเป็นการปล่อย trailer ที่แบบทรมานคนดูอ่ะ เออ เพราะว่า trailer อ่ะมันมีแค่ สี่สิบเจ็ด วิ ไม่ทันได้หายใจเลยค่ะคุณพี่ขา เออ ปล่อยมาแบบ <gasps> อะไรเนี่ย จบแล้ว ซึ่งตัว trailer คือแบบ comedy มาก comedy สุด และวันที่ สี่ นี้นะคะ สี่ กรกฎาคมนะ ตอนบ่ายโมงตรง จะมีแบบ special นะคะ ของตัวซีรีส์ Don't Say No อ่ะ จะเป็นอะไรอย่าลืมนะคะ เข้า ไลน์ ที วี อย่าลืมกดแฟนให้เขาด้วยนะคะทุกคน หลังจากที่กดแฟนอะไรเรียบร้อยแล้ว ฉันก็พูดเยอะมาก มาค่ะ ถึงเวลาที่เราจะต้อง unbox gift set ของขวัญแล้ว คือสวยมากให้ดูก่อน เป็นไง เห็นโบปะ น่ารักมาก เมื่อเช้าคือกำลังจะอาบน้ำอยู่เลยเว้ย แล้วทีเนี้ยแบบ Messenger ก็โทรมา ฮัลโหลครับ อ่า พอดีว่าผมจะมาส่งของขวัญ อ่ะเราก็งง เอ๊ะ ใครจะมาส่งของขวัญให้ฉัน ผัวก็ไม่มีมึง เออ ใครจะมาส่ง คนแอบรักฉันเหรอ คนแอบชอบฉันเหรออ๋อโอเค เดี๋ยวแป๊บนึงนะพี่ เดี๋ยวลงไปเอา แล้วพอแบบลงไป อ๋อ ไม่ใช่ผัวส่งมาจ้า <laughs> แต่เป็นบริษัท MeMindY นะคะ ส่งมาให้ อ่ะ เราจะมาแกะโบกันเลยค่ะคุณพี่ สวยมาก แพ็กเกจดี โบคือเลิศ อ่ะ อ่ะ นี่เนาะ คือโบที่เขาให้มา เป็นโบเก๋ๆนะคะทุกคน สวยมาก ต่อไป หุยตื่นเต้น โอ้ยแกะทุกครั้งเลยกู ตื่นเต้นมากค่ะ หุยแก คือดีอ่ะ อ่ะ เอาออกทีละอันเนาะ เอาออกทีละอันนะ อันแรกเป็นรูปโปสการ์ด เออ นี่ไง เห็นไหม ตอนพิเศษรวมเรื่องราวของเฟียสกับเลโอ ก่อนจะเป็น Don't Say No The Series เมื่อหัวใจใกล้กัน สี่กรกฎาคม พศวสัน สี่กรกฎาคม หกสี่ เวลาบ่ายโมงตรงทางไลน์ทีวี โอ้ยมึง คือดี อ่ะ อันแรก ระวังให้ก่อน ไว้ก่อนนะฮะ อ่ะ ต่อไป <laughs> ตื่นเต้น เขาบอกว่าอันนี้เป็น เดี๋ยวเราขอปิดอันนี้ไว้ก่อนนะ เป็น เอ่อ special tag เนาะ สวัสดีค่ะ พวกเราบริษัทมี มี มาย วาย จำกัด ซึ่งเป็นบริษัทผู้ผลิตซีรีส์ ผลงานที่ผ่านมาของเราก็คือ ธารไท The Series เกียรตินักมารักซะเลย มารักซะดีๆ ไม่ใช่รักซะเลยทั้งซีซั่นหนึ่งและซีซั่นสอง ซีซั่นสองเนี่ยเป็นแบบ Seven Years of Love เนาะ ก็คือแบบรักเจ็ดปีของเขาเนาะ ตอนนี้พวกเรากำลังจะมีซีรีส์ใหม่เรื่อง Don't Say No The Series เมื่อหัวใจใกล้กันที่กำลังจะออกอากาศทางช่องวัน สามสิบเอ็ด เร็วๆนี้ ขอฝากผลงานของพวกเราด้วยนะคะ อ่า แล้วก็มีแบบเป็นตาประทับมาเนาะ เออว่ะ เขาบอกว่าสามารถดาวน์โหลดเรื่องย่อหรือโปสเตอร์ อ๋อ นี่มา เก๋ว่า เก๋มาก โอ้ยแกเขินน่ะ เขามีรูปโปสการ์ด พร้อมลายเซ็น ของนักแสดงน่าจะเป็นนักแสดงหลักเนาะเอออ่ะนี่เราได้โปสการ์ดนี้มาด้วย แก ใครรู้บ้างอ่ะ ตายแล้ว มีบทบาทด้วยนะในเนี้ย คือเราเข้าไปดูในนั้นใช่ไหม วายฟิก เพื่อส่วนใหญ่ วายฟิก เขาจะให้รายละเอียดในการแบบนักแสดงในซีรีส์เรื่องนี้มีอะไรบ้าง แต่ยังไม่ขึ้นสองคนนี้เลยอ่ะ มีซูเป็นผู้ใดล่ะ ไปหามาแม่ และที่ขาดไม่ได้คือ ตัวแสดงหลักจ้า เก๋ป่ะ เออ เอาสิ มีเหนียมอายเล็กน้อย พร้อมลายเซ็นเห็นไหมลายเซ็น เออ เก๋เก๋แม่ เฟียสเลโอของเรา ฉันเคยเจอตัวจริงของเฟียส ตอนไปงานเกษตร ไปกับเพื่อนสาว อีแอน อุ้ยมีกล่องอ่ะ ต่อไปนะคะ มีกล่อง โอ้ยโอ้ยโอ้ย เป็นอะไรอ่ะ เป็นปากกา เป็นปากกาจ้า อุ้ยเก๋อะข้างหลังเขียนว่า Don't Don't say no เห็นปะเห็นนะ beauty blogger แล้วตอนเนี้ย เออ ปากกาสวยมาก เลิศ เออ เลิศไม่หยุด อ่ะ เป็นปากกา ต่อไป ฉันรักมาก เป็นคนที่ชอบแคนวาสมาก กระเป๋าผ้าแคนวาส แกเก๋อ่ะ อุ๊ย อันนี้ไม่ให้นะ อันนี้ไม่ให้นะคะทุกคน ฉันจะใช้ นี่ข้างหลังเนาะ เป็นบริษัทมี MeMindY เนาะ แล้วข้างหน้าก็จะอย่างนี้ โอ้ย พอดีเลย จะเปิดเทอมแล้ว แต่ยังเรียนออนไลน์อยู่ก็ ไม่เป็นไร ใส่ตอนเรียนออนไลน์ได้ กูชอบ เก๋ กระเป๋าผ้า อ่ะ เต็มโต๊ะละหนึ่ง ต่อไปก็จะเป็น กระบอกน้ำ คุณพี่ สวยมาก เก๋อะ อุ๊ย ถ้าเรียกแบบบ้านนอกคือกระบอกน้ำนะคะ แต่ถ้าเรียกแบบไฮโซไฮโซ กระบอกเก็บน้ำร้อน เออ แบบไม่กระหล่องกองนะทุกคน เฮ้ย มันดีอ่ะ แกะดูข้างใน อันนี้เหมือนที่กองชาเลยว่ะ เออ เก๋มึง คือเลิศ เลิศไม่หยุด สวยมาก ทั้งหมดก็คือสวยมากอาจจะให้ดูว่ามีอะไรบ้างเนาะทั้งหมดแบบช้าๆในกล่องก็หมดแล้วนะคะ หมดแล้วนะคะหมดแล้ว เดี๋ยวเราจะให้ดูเนาะมีอะไรบ้างแต่ แต่ตอนนี้คือแบบตื่นเต้นมากตื่นเต้นกับกระเป๋าผ้าแคนวาส <laughs> เพราะตัวเองชอบไง ตัวเองชอบมากเนาะก่อนอื่นเลยก็คือต้องขอขอบคุณทางทีมงานเนาะมีมีไมวายต้องพูดช้าๆค่ะชื่อบริษัทเขาแบบคล้องจองกันมาก มีไมวายจำกัดมากนะคะ ที่แบบส่งของขวัญ gift set น่ารักน่ารักมาให้เราเนาะคือเราก็ไม่ได้ไม่คาดฝันว่า เอออยู่ๆเขาจะมองเห็นเราอะเข้าใจอารมณ์ปะซึ่งผู้ติดตามเราใน YouTube ก็ไม่เท่าไหร่เองนะ นิดหน่อย แค่ไม่ยังไม่ถึงหมื่นเลย ในเฟซก็แค่แสนห้ากับอีกอันนึงก็คือเราไม่ได้เกี่ยวกับซีรีส์นะอันนั้นหมื่นหกเป็นส่วนตัวเนาะก็แบบไม่อยากเชื่อว่าเออแบบอยู่ๆเขาก็จะมาแบบ สวัสดีค่ะจากทีมงานจะขอส่ง เกินฝันมากต้องขอบคุณอีกทีนะคะ และทุกคนเนาะอย่าลืมนะคะ ประมาณช่วงน่าจะเดือนสิงหาที่คุยคุยกับทางทีมงานเขาบอกว่าจะ on air ช่วงประมาณเดือนสิงหา อย่าลืมนะคะไปกดแฟนใน ไลน์ ที วี ด้วย และวันที่สี่ที่จะถึงนี้เนาะบ่ายโมง ก็จะมี special นะคะ ตอน special ออกมา อย่าลืมไปติดตามกันด้วยนะคะสำหรับนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับช่องเอียงว่าเวอร์ชันหนึ่ง ช่องเอียงว่าเวอร์ชันสอง และช่องเอียงอีก เจอกันคลิปหน้าในวันที่ซีรีส์ on air วันนี้ไปแล้วจ้า
เราก็ unbox ของจาก MeMindY แล้วเนาะมาจากซีรีส์ Don't Say No เมื่อหัวใจใกล้กันนะ ก็จะมีกระเป๋าผ้าปากกากระบอกน้ำแล้วก็โปสการ์ดให้เราสามใบ นี่ อันหนึ่ง เจ้าเฟียสของเรา และในวันพรุ่งนี้เนาะจะมี Special อี พี วันที่สี่นะจ๊ะ ตอนบ่ายโมงทาง ไลน์ ที วี สามารถไปกดแฟนได้นะจ๊ะ และยังไม่พอ เขายังให้ Special Detail นะคะ อ่า พรุ่งนี้ตอนบ่ายสามารถที่จะสแกน เพื่อที่จะดูเรื่องย่อโพสโปสเตอร์ของตัวอย่างซีรีส์เรื่องนี้เนาะ อ่า Don't Say No หัวใจใกล้กันอย่าลืมนะจ๊ะ บ่ายโมงพรุ่งนี้ เจอกัน สแกนเลย